โอ้ย โอ้ย ขออภัยนะคะ ขออภัย FC มาถึงก็ไอใส่เลย FC บอก อู้ กรี๊ดหลายพี่น้อง เจ็บคอค่ะ อู้ ถืกคักอีหลีเด้อ โอ้ย จะแม่นเพิ่นให้โชคคักเนาะ เลขส่วนตัวแอดก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีเสียงสิเว้าแล้วค่ะ แอดกรี๊ดหลาย <coughs> เจ็บคอ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับสรุปผลหวยลาวนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ สรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ โอ้ ช่วงนี้ใครที่จะเอาเลขทำเงินแอดไปเล่นเอาไปได้เลยนะคะทุกคน 22 23 24 33 34 35 อู้ ช่วงนี้สุดยอดมากค่ะ ฮอตมากค่ะทุกคน อู้ อย่าถามเถอะว่าแอดถืกจักบาท อู้ ใส่บักคักเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามันได้ออกแล้วมันก็จะวนอยู่แต่แถวๆ นี้ละค่ะ ประมาณ 2-3 งวดนะคะ ไม่หนีจากนี้หรอกค่ะ ใครที่อยากเห็นเลขส่วนตัวของแอดนะคะ แอดก็เขียนให้ตลอดนะคะ แอดจะเขียนให้ตลอด เพราะว่าเป็นเลขที่แอดติดไว้ตลอดค่ะทุกคน เป็นแอดเลขที่ติดไว้ตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขสูตร เลขสูตรเราก็ อู้ เข้าดีค่ะ ใครที่ไปแค่เฉพาะตัวที่แอดวงกลมให้เนาะ ก็มีไม่กี่คู่นะคะ หกตัวล่างไม่รู้ว่าทุกคนมีขายกันไหมนะคะ แต่ส่วนของแอดเขาเลิกขายไปแล้วค่ะ เขาเจ๊งค่ะทุกคน ถืกดูหลายเขาเจ๊ง เนี่ยล่างหกตัวไม่มีขายแล้วค่ะ แถวแอดนะคะ ขายได้ไม่ถึง 10 งวดค่ะ เจ๊ง มาดูกันนะคะ สรุปผลหวยลาว 462 นะคะ 462 624 สุดยอดมากค่ะ หวยเป็นถือว่าหวยที่แอดชอบมากค่ะ ชอบมาก แอดจะวงให้ทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวนะคะ ตัวนี้ เพราะเป็นหวยที่แอดชอบแล้วแอดตามมานานค่ะ ถือว่าเป็นหวยที่แอดตามมานานเลยนะคะ 624 เนี่ย อู้ มาหวยลาวซะด้วย มาถูกหวยค่ะ มาถูกหวย เพราะว่าหวยลาวนี่แอดจะเน้นหนักกว่าหวยฮานอยนะคะ จะว่ามั่นใจก็ไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่าถ้ามันได้มาแล้วมันจะชอบมาประมาณนี้นะคะ แอดก็ดักทางเอา สังเกตเลขเอานะคะ เราก็มาสรุปตัวเลขกันค่ะ ใครที่หมานที่เฮงที่ปังที่ได้ตัวที่แอดวงกลมให้นี่ แอดดีใจด้วยนะคะ ตัวที่แอดวงกลมให้นี่ทุกคนก็อย่ามองข้ามนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวที่ถึงแอดจะบอกว่าเป็นตัวที่แอดชอบมาก แต่มันอาจจะมีอะไรที่แอดไม่ได้พูดออกไปก็ได้นะคะ เพราะบางทีเราก็พูด โอ้จะไปบอกยังไงแล้วเนาะ บางทีมันก็บอกขนาดนั้นไม่ได้นะคะ อาจจะว่าชอบมาก หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีก็อาจจะเป็นสูตรนู่นสูตรนี่สูตรนั่นแหละค่ะ บางทีแอดขี้เกียจบอกนะคะ ตัวไหนที่แอดวงกลมให้ก็อย่ามองข้ามค่ะ ก็เพิ่งจะเข้านี่แหละค่ะ ก็โม้หน่อยนะคะ เพราะปกติวงกลมให้ก็ไม่ค่อยเข้าหรอกค่ะ แอดก็มีสูตรของแอดมีนู่นมีนี่มีนั่นละค่ะจักเอียงดอก FC บอกจักเป็นเบาอีหยังเอาละค่ะแอดบ้านนี้ก็ไม่ค่อยปกตินะคะแล้วยิ่งถูกหวยวันนี้ถือว่าถูกหนักทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนานะคะ แอดก็เริ่มจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ แล้วได้ลาวสามัคคีมาอีกนะคะ 061 ไปบ่เป็นเลยพี่น้อง นั่งอึนอยู่นี่แหละค่ะ แอดเพิ่งจะได้ไปดูผลนะคะ ไปดูผลหวยลาวเพราะแอดไม่กล้าดูค่ะแอดทุ่มไปเยอะค่ะ <laughs> เหนื่อย ทั้งดีใจทั้งเหนื่อยค่ะทุกคน 624 นะคะ เราก็เข้าไป 64 ล่าง 6 ตัวไม่รู้ว่าที่ไหนได้กันไหมนะคะ อันนี้แอดเพิ่งวงให้ใหม่นะคะ ว่าตัวนี้คือตัวที่มันได้นะคะ ไม่ใช่ว่าวงว่าหวยออกแล้วค่อยมาวงนะคะ หมายถึงว่าที่มาวงก็คือให้ดูว่าตัวนี้มันเข้า 64 นะ แต่อีพวกที่วงไว้แล้วมันก็จะยังคงอยู่อย่างนี้ละค่ะ ที่วงก่อนหน้าที่หวยจะออกนะคะ 6226 ก็เป็นไปตามคาดนะคะ ถือว่าเลขทูบเก่าแล้วเลยนะคะอุ้ยสุดยอดมากค่ะ 627 นี่ไม่หนีจากนี้เลยนะคะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่แอดลืมให้ 247 ค่ะ เลข 24 นี่ทุกคนจะถามว่าแอดเอามาจากไหนใช่ไหมเป็นเลขรถพ่อค่ะ 247 ค่ะ แต่แอดตัดเอาแต่ 24 มานะคะ เพราะว่ามันคล้องจองกับ 23 ค่ะ แอดไม่ได้เอา 47 มานะคะ 24 247 เลขรถแกเป็นเลขที่ทำเงินมากค่ะออกบ่อยมากค่ะ 24 27 โอ72 นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า 47 นี่บุ้ยกระหน่ำเลยหวยลาวกับ 24 นี่นี่แหละค่ะที่มาของ 22 23 24 33 34 3 34 35 นี่อายุตัวเองค่ะ 22 23 นี่เลขรถตัวเอง 33 นี่ 22 23 33 24 เอามาจากเลขรถพ่อค่ะ มันคล้องจองกับ 23 ก็เลยเอามาทำเป็นเลขประจำตัวเลขหาเงินค่ะ แต่ 47 ไม่ได้เอามาค่ะ เพราะว่ามันเยอะแล้วไง แต่ออกบ่อยนะคะ47นี่ออกบ่อยมากออกบ่อยเกือบทุกหวยเลย เอาก็ไม่รู้จะสรุปอะไรนะคะก็ตามนี้นะคะก็เข้าไปเนาะตัวเจาะถือว่าตัวแอดเน้นให้แอดวงกลมให้ไม่กี่คู่นะคะถือว่าไม่กี่คู่เลยนะคะ สำหรับ2ตัวนะคะเลขสูตรตัวนี้ก็ไม่เข้านะคะเลขชุดใหญ่เราหลุดมา2งวดแล้วเนาะเห็นไหมมันมาออก62งวดนี้ที่จริงแอดจะเอาอีตัวไอ้นี่เป็น61 62 63แล้วค่ะอีตัวตรงนี้นะคะแอดว่าจะเอาของงวดเก่ามานะคะ นี่ของงวดเก่านี่นะคะนี่61 62 63นี่แอดว่าจะเอาของงวดนี้ละค่ะมา แต่แอดก็คิดดูแล้วโอ๊ยเอาของงวดใหม่เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าแอดขี้เกียจคิดเลขนะคะ ก็มาดูเลขออกบ่อยแอดก็เติมไปแล้วนะคะเลขออกบ่อยของเรานะคะแอดก็เติมไปแล้วนะคะ24ก็เพิ่มไปอีก1ขีดนะคะแล้วก็26ก็เพิ่มไปแอดยังไม่ได้ไปเอา33มานะคะ33กับอีกตัวหนึ่งแอดจำไม่ได้ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่ออกบ่อยอยู่ค่ะ แอดจำไม่ได้นะคะว่าตัวไหนแต่เดี๋ยวค่อยไปเอามาค่ะ แอดขยันก่อนนะคะ แตก3ตัวค่ะทุกคนใครได้ดีใจด้วยนะคะใครได้ดีใจด้วยนะคะเลขแอดมันก็หลายหางนะคะหลายหางหน่อยแต่ตัวที่แอดวงกลมให้ก็คือตัวที่แอดชอบมากตัวที่แอดเน้นนะคะ ไปดู246ที่ฮานอยได้เลยเพราะว่าแอดวงไว้โอ้แอดชอบมากค่ะตัวนี้ มันไม่ออกหวยฮานอยเนาะมันมาออกหวยลาวค่ะแอดนึกว่ามันจะออกฮานอยแล้วทีแรกอะ แต่ถ้ามา268นี่แอดไม่ได้เนี่ยเลยมีไหม268นี่แอด กำลังนั่งกลัวอยู่ค่ะ ไม่มาเนาะ8มายากมากค่ะทุกคนแปลกมาก แบบที่แอดพูดไว้หรือเปล่านะคะว่า8เขาล็อกไว้ไม่ให้มานะคะ เหมือน0น่ะมายากมากค่ะทุกคนใครจะเล่น8นี่ต้องพิจารณากันเลยแหละ เอ้า ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะคะใครที่ได้แอดดีใจด้วยนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะคะแอดบ้านนี้ก็ให้หวยเต็มหน้ากระดาษนะคะตัวไหนมั่นใจแอดก็จะวงกลมให้นะคะตัวไหนที่ไม่ชอบแอดก็ไม่วงค่ะบางทีตัวที่วงกลมให้มันก็ไม่ออกนะคะ ก็จับตาดูตัวที่แอดวงกลมให้ค่ะ บางทีเลขที่แอดเขียนผิดนี่ก็ออกบ่อยๆเดียว ที่แรกแอดนึกว่าแอดไม่ได้ให้ทุกคนไปแล้วนะคะ246นี่ เกือบไปแล้วนะคะ ไปนึกยังไงล่ะถึงมาเขียนเพิ่มให้ทุกคนเนี่ย เป็นตัวที่ชอบมากเลยนะคะนึกว่ามันจะมา22เนาะ ดีแล้วล่ะค่ะมันออกอย่างนี้ให้กระจายรายได้กันบ้างนะคะดีใจกับทุกคนที่ติดตามแล้วก็เฮงก็หมานก็ปังนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าวันนี้วันอะไรวันพุธเหรอ อ๋อเดี๋ยวจะรีบทำให้เลยนะคะหวยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ